F4 สาวแกร่งแรงเกินร้อย ฉบับ Ultimate Edition มากิโนะ ซึคุชิ เด็กสาวที่มาจากครอบครัวยากจน แต่มีโอกาสได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายเอโทกุ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนสำหรับบรรดาลูกหลานนักธุรกิจ และมหาเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศ รวมถึงกลุ่มของสี่หนุ่มนาม F4 หรือ Flowers 4 หัวหน้ากลุ่ม F4 คือโดเมียวจิ ซึคาสะ ทายาทของกลุ่มธุรกิจโดเมียวจิ ซึ่งพ่อของเขาเพิ่งขึ้นแท่นมหาเศรษฐีที่มีรายได้สูงสุดของประเทศไปหมาดๆ โดเมียวจิมีนิสัยหยิ่งยโส ก้าวร้าว เอาแต่ใจตามประสาลูกคนรวย
ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้หรอก
เขามักเชื่อเช่นนั้นมาตลอด สมาชิกคนต่อไปคือฮานาซาวะ รุย ทายาทบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ เขาเป็นหนุ่มลึกลับ เก็บตัว อ่อนโยน และสุภาพ ทำให้เขาดูแตกต่างจากสมาชิก F4 คนอื่นๆ
ฉันไม่สนเรื่องของคนอื่นหรอก
นั่นคือคำพูดติดปากของเขา นิชิคาโดะ โซอิจิโร่ ทายาทมหาเศรษฐีอีกคน เขาเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ เพลย์บอยตัวพ่อ เปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าคือเขาล่ะ ส่วนสมาชิก F4 อีกคน มิมาสกะ อาคิระ เป็นหนุ่มอารมณ์ดี ลูกชายผู้มีอิทธิพลในวงการธุรกิจใต้ดิน มักชอบคบผู้หญิงที่อายุมากกว่า แม้ซึคุชิจะรู้ตัวดีว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ของเธอ แต่เพื่อครอบครัวที่ยอมเสียสละค่าใช้จ่ายในครอบครัวมาเป็นค่าเล่าเรียน เพื่อให้เธอได้เข้าเรียนโรงเรียนแห่งนี้ เธอจึงต้องอดทน อดทนหน่อย อีก2 ปีเท่านั้น ซึคุชิมักท่องแบบนั้นราวกับเป็นคาถาประจำตัว แล้วนั่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ มีนักเรียนชายได้ใบแดง เพราะลุกขึ้นมาต่อต้านกลุ่ม F4 หลังจากนั้นก็ถูกนักเรียนทั้งโรงเรียนคว่ำบาตรไล่ต้อนจนต้องลาออกไป ไอ้กลุ่มคนงี่เง่าสี่คนที่เรียกว่า F4 กับเกมที่โหดร้ายเหมือนเด็กๆ ด้วยความที่ซึคุชิเป็นคนรักความยุติธรรม จึงรู้สึกทนไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ จนเผลอไปประกาศสงครามกับกลุ่ม F4 เข้าให้ ฉันจะดัดสันดานของพวกนายให้ใหม่เอง ทว่าหลังจากนั้นชีวิตของซึคุชิก็ไม่สงบสุขอีกต่อไป โดนทั้งเพื่อนผู้หญิงกลั่นแกล้ง โดนเพื่อนผู้ชายรังควานจนเกือบเสียท่า
ทำอะไรอยู่น่ะ ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้เลย
เสียงของฮานาซาวะ รุยเหมือนเสียงสวรรค์มาโปรด ทำให้ซึคุชิรอดพ้นมาได้
ฉันไม่ตั้งใจจะช่วยเธอหรอกนะ ฉันแค่เกลียดอะไรพรรค์นั้นเท่านั้นแหละ
ยังไงก็ขอบคุณนะคุณฮานาซาวะ ซึคุชิไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้ผ่านไปเด็ดขาด เพราะระหว่างโดนทำร้าย เธอได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือโดเมียวจินั่นเอง เธอตามไปเอาเรื่องโดเมียวจิคนบงการอยู่เบื้องหลัง นายทำอย่างนี้ยังนับเป็นผู้ชายอีกเหรอ ต่ำช้าที่สุด ว่าแล้วเธอก็สั่งสอนหัวหน้าแก๊ง F4 ด้วยการกระโดดถีบหน้าไปหนึ่งที ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครกล้าลุกขึ้นมาประกาศสงครามกับหนุ่มๆ F4 หนักหน่วงขนาดนี้มาก่อน โดเมียวจิรู้สึกได้ว่าซึคุชิเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนใคร จึงเริ่มให้ความสนใจ และอยากรู้จักซึคุชิให้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ด้วยความที่เป็นคนที่กลัวเสียฟอร์มสุดๆ ครั้นจะยอมอ่อนข้อให้ง่ายๆ ก็คงไม่ใช่โดเมียวจิแห่ง F4 แล้วล่ะ เขาจึงจับตัวซึคุชิมาขัดสีฉวีวรรณแปลงโฉมให้เธอใหม่ ตั้งแต่หัวจรดเท้า
ฉันจะอารุ่มอร่วยให้เธอมาอยู่ข้างกายฉัน ดีใจใช่ไหมล่ะ
เจ้าหมอนี่พูดอะไรของมัน สงสัยโดนถีบหัวจนเพี้ยน
ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้หรอก ฉันคือลูกชายผู้สืบทอดกลุ่มธุรกิจโดเมียวจิ
โดเมียวจิยังคงมั่นใจสุดๆ ซึคุชิสวนทันควัน โชคร้ายหน่อยนะ ที่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ซื้อได้ด้วยเงิน ที่ผ่านมาซึคุชิไม่เคยญาติดีกับโดเมียวจิ แตกต่างกับฮานาซาวะที่เธอรู้สึกดีๆด้วย และหลังจากที่เธอได้รู้ว่าฮานาซาวะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เป็นสาวสวยรุ่นพี่โปรไฟล์เลิศที่ชื่อโทโดชิซึกะ ที่กำลังจะกลับมาจากฝรั่งเศสเร็วๆนี้ เธอก็รู้สึกแปลกๆ นี่เราไม่ได้หลงรักคนคนนั้น ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย แต่ทำไมถึงน้ำตาซึมล่ะ ไม่สมกับเป็นซึคุชิเลย ขณะที่หลังจากนั้นโดเมียวจิเองก็เริ่มมีใจให้กับซึคุชิมากขึ้นทุกวัน ขนาดอุตส่าห์ไปเยี่ยมไข้ซึคุชิถึงบ้าน เมื่อรู้ว่าเธอป่วย และถือโอกาสกินข้าวเย็นร่วมกับครอบครัวของเธอด้วย โดเมียวจิพยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก เพราะเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่ารู้สึกอย่างไรกับซึคุชิ บทสรุปความรักของคุณชายมหาเศรษฐีผู้เอาแต่ใจ กับสาวน้อยแสนต่ำต้อยผู้เข้มแข็งจะลงเอยอย่างไร ติดตามต่อในการ์ตูน F4 สาวแกร่งแรงเกินร้อยฮานายโยริดังโงะฉบับ Ultimate Edition จัดพิมพ์ใหม่ ด้วยกระดาษกรีนรีดหนากว่า 350 หน้า ปกแจ็คเก็ตปั๊มฟอยล์เงิน วาดใหม่ทั้งหมดจากลายเส้นของอาจารย์คามิโอะโยโกะ พร้อมหน้าสีสวยสด และโปสการ์ดภายในเล่ม วางจำหน่ายแล้ววันนี้ สั่งซื้อได้ที่ www.siamintershop.com สยามอินเตอร์คอมิกส์รับประกันความฟิน